คนที่ 3 บอกว่าเขากำลังจะเปลี่ยนโลก เขาสร้างสิ่งมหัศจรรย์ของโลกใบนี้ Mindset สำคัญในการทำธุรกิจ เราต้องรู้ก่อนว่าเป้าหมายในธุรกิจเราคืออะไร และเป้าหมายนั้นมันยิ่งใหญ่ไหม ถ้ามันไม่ยิ่งใหญ่เราจะไม่อยากลุกขึ้นมาทำถ้ามันยิ่งใหญ่เราจะอยากลุกขึ้นมาทำขอเล่าเรื่องนี้นะครับ พี่ต้าร์ชอบมากตั้งแต่วันที่เริ่มทำธุรกิจ มีผู้ชายคนหนึ่งครับกำลังเชื่อมเหล็กอยู่ เราก็เดินเข้าไปถามเขาว่ากำลังทำอะไรอยู่ ผู้ชายคนนั้นตอบว่าผมกำลังเชื่อมเหล็กอยู่ ผมกำลังทำงานงานหนึ่งเพื่อหารายได้ ผมกำลังทำงานงานหนึ่งเพื่อหาเลี้ยงชีพ ผู้ชายคนแรกตอบอย่างนี้ครับ เขากำลังเชื่อมเหล็กอยู่ เดินถัดไปเจออีกผู้ชายคนหนึ่งถามเขาว่ากำลังทำอะไรอยู่ ผู้ชายคนที่สองตอบว่ากำลังเชื่อมเหล็กเช่นกัน แต่เขาเชื่อมบ้านหลังหนึ่งให้คนที่เขารัก ให้ลูกให้ครอบครัว ให้พ่อแม่ได้อยู่อาศัย เขากำลังสร้างสิ่งนี้เพื่อปกป้องแดดฝนลมพายุ เขาทำเพื่อครอบครัว นี่คือผู้ชายคนที่สองตอบ เดินถัดไปอีกเจอผู้ชายคนหนึ่งกำลังเชื่อมเหล็กเหมือนกัน ถามว่ากำลังทำอะไรอยู่ ผู้ชายคนที่สามตอบว่าข้ากำลังสร้างสิ่งที่ยิ่งใหญ่ สิ่งที่ข้าสร้างเป็นสิ่งที่จะอยู่ชั่วลูกชั่วหลาน เป็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่มากของโลกใบนี้ข้ากำลังทำประติมากรรมให้โลกใบนี้ ให้ลูกหลานให้ทุกคนได้จดจำให้ทุกคนได้รู้ว่าปู่ของเขาพ่อของเขาทำสิ่งที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของโลกใบนี้ สิ่งนี้เรียกว่าสิ่งมหัศจรรย์ของโลก ข้ากำลังสร้างหอไอเฟล สิ่งสำคัญในวันนี้คือผู้ชาย3คนเชื่อมเหล็กเหมือนกัน แต่ความแตกต่างคือ mindset ที่แตกต่างกัน วันนี้เราทำงานคนแรกบอกว่าแค่มีงานทำก็โอเคแล้ว คนที่สองบอกว่ามีงานทำพร้อมดูแลพ่อแม่ครอบครัวอย่างดี แต่คนที่3บอกว่าเขากำลังจะเปลี่ยนโลก เขาสร้างสิ่งมหัศจรรย์ของโลกใบนี้ mindset วันนี้เรากำลังเป็นคนแรกคนที่2หรือคนที่3คนที่เปลี่ยนโลกใบนี้ครับเขาเป็นคนที่3เขาอยากเปลี่ยนแปลงโลก เขากำลังสร้างประติมากรรมของชีวิตชิ้นที่ดีที่สุด เขาทำสิ่งที่ยิ่งใหญ่เพื่อตัวเองเพื่อครอบครัวเพื่อสังคม เขาจะทำสิ่งที่ยิ่งใหญ่เพื่อโลกใบนี้ เพราะฉะนั้นครับ mindset สำคัญมาก จงมี mindset ที่เรียกว่า growth mindset ครับ mindset นี้จะทำให้เราประสบความสำเร็จในการทำธุรกิจครับ